รถถัง The Iron Man จิตเมืองนนท์ครับ หนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดพัทลุงครับ อยากจะเติมความฝันของตัวเองนะครับด้วยการเป็นสุดยอดนักสู้อยากจะเป็นแชมป์นี่ครับ มาก่อนจะเป็นได้ก็เต้นอย่างนี้ก่อนครับเซิงมาก่อนเลยครับ หนุ่มน้อยจากพัทลุงครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นแชมป์มวยเวทีอ้อมน้อยนะครับ สองสมัยครับ ต่อยมวยตั้งแต่อายุเจ็ดขวบโน่นนะครับ ทางทีมงาน รวมทั้งกลุ่มพี่เลี้ยงก็ เรียกว่ายืนรอครับปล่อยมันไปครับคิดในใจเอาเอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ครับรถถัง สถิติชกมวยไทยชนะมาสองร้อยห้าสิบสี่ครั้ง แพ้สี่สิบเอ็ด แล้วก็เสมอสิบนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยเกือบสาม สามร้อยไฟต์อ่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นมวยถูกชะตากับวันแชมเปี้ยนชิพเหลือเกินนะครับไม่เคยแพ้ใคร
Ladies and gentlemen, this next match is three rounds of three minutes in a one Super Series flyweight Muay Thai contest.
เลยในวัน สามยกยกละสามนาทีครับ ใน วันซูเปอร์ซีรีส์
Introducing first, out of the blue corner,
ฝ่าย น้ำเงินครับ
he is a two-time Omnoi Stadium Muay Thai World Champion,
แชมป์อ้อมน้อยสองสมัย คู่นี้ต่อยในรุ่นฟลายเวทนะครับ
standing at one hundred sixty-eight centimeters tall, holding a Muay Thai record of two hundred fifty-four wins and forty-one losses.
สูงหนึ่งร้อยหก สิบแปดเซนครับ ชนะสองร้อย ห้าสิบสี่แพ้สี่สิบเอ็ดเสมอสิบ
Training out of Jitmuangnon Gym, representing Thailand. Put your hands together for Rodtang the Iron Man, Jitmuangnon.
รถถังจิตเมืองนนท์ครับ
And now, introducing his opponent out of the red corner. He is a W M C Intercontinental Muay Thai champion, standing at one hundred seventy centimeters tall, holding a Muay Thai record of thirty-seven wins and four losses.
นี่ก็ ชนะสามสิบเจ็ดแพ้สี่นะ
Training
ครับ
out of Venom Training Camp and representing
เป็นแชมป์อินเตอร์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยแล้วก็แชมป์ตูนิเซียมวยไทยหกสมัย
Tunisia, he is Fadi the Gladiator
ของตูนิเซียนี่น่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งมากกว่า
Khaled.
ฟาดี้คาเลต
And when the action begins, your referee in charge, Mister Atsushi Onari.
กรรมการคืออาซูชิโอนาริครับ
Okay, this is Muay Thai rule, okay? Muay Thai rule. Uh, three minutes, three round. It's okay. Shake hand. Kick.
คาเลตถีบหนี รถถังเดิน คาเลตถีบไว้ คาเลตเนี่ย สูงกว่ารถถัง เขาบอกว่าสูงกว่าประมาณสองเซนครับแต่ดูทรงแล้วนี่น่าจะมีมากกว่านั้นครับ รถถังเดินเข้าหา เตะ เอาละครับต่อยหน้า จะเตะโอ้โห นับไหมไม่นับครับถือว่าอ้าวนับเออเอาไงแน่ โอ้โหนับอย่างนี้คาเลตเสียหายครับ กูเลยครับยกนี้ถ้าไม่โดนนับนะครับ ต่อย ตามมาใช้หมัดต่อย ตามด้วยเข่าครับ เตะหนีเตะหนีครับไม่เอาน้ำหนักครับ ไม่เอาลูกหนักเอาลีลาครับคาเลตต่อย รถถังไม่เน้นอะไรมากเน้นเน้น สอดแขนแทงเข่าโอ้โห เหลี่ยมมวยรถถังก็ดีกว่าเดินหน้าถอยหลังไม่เป็นครับรถถังถอยหลังหดหกล้ม ต่อยหน้าเวียงวีบิดอีกทีครับความแข็งแรงสู้รถถังไม่ได้ เดินเข้ามาคาเลตถีบรถถังรัวหมัดหัวทิ่มเลยครับคาเลต รถถังตามมาคาเลตต่อย ต่อยเตะแบบเบาๆครับ รถถังเน้นเน้นอาวุธเน้นความหนักครับ อัปเปอร์คัตฮุก ฟันศอก ไม่สนแล้วครับรถถังโอ้โหกระโดดเข่าลอยคาเลต เตะเตะแช่อย่างนี้เหรอ รถถังตามมาเตะ คาเลตเตะรถถังกระชากมาติ้มลำตัว โอ้หนักมาก จะสอกกลับไม่มีอะไร ถีบนำ ถีบอีก
Thirty seconds left in the first round.
ต่อยถูกบ้างผิดบ้างแต่ไล่เตะอีกทีครับ คาเลตเนี่ยวิ่งหนีเลยครับ รอบกรงฮะรอบกรงขว้างหมัดอย่างนี้รถถังไล่เตะ <laughs> รถถังตามมาคาเลตเตะต่อยเดินถีบล้มลงไป ผมไม่เป็นไม่เป็นองค์เลยครับฟันศอกครับคาเลต เตะโดยรถถัง เมาอ่ะหมดยกครับ ก่อนจากเอาไปหนึ่งดอกต้นวิ่งไล่เลยครับ วิ่งไล่คาเลตเตะหนีเตะหนีครับ เตะหนีเตะหนีเออรถถังเวียง ทิ้งตัวครับคาเลต ถีบไว้ครับรถถัง เตะ ตามไล่บี้เลยครับถอยหลังไม่เป็นครับถอยหลังแล้วก็หกล้มนะครับ โอ้โหดูเลยครับ ล้มลุกคลุกคลาน วิ่งไล่วิ่งไล่คาเลเตะ อ่าแม่โอ้โห อะไรกันนี่ มวยไทยหรือมวยปล้ำครับ หรือวิ่งไล่จับครับสี่คูณสร้อย โอ้รถถังก็เบื่อครับ คาเลตก็เข้าทางเลยครับ มาหลอกรถถังโมโหได้ ล้มอ้าวเอาวิ่งหนีเดี๋ยวขอเวลานอกก่อนเฮ้ย เตือน
More aggressive, okay? Caution! Caution!
อือหือ ก็ให้ดูหน้าไว้เลยครับ คือหนีเหลือเกินครับ บวก ทีบอ่ะดู ใช้ศอกแล้วครับ
More fight, more fight.
รถถังเข้ามวยแบบนี้ก็ อันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้า เขายังหลบได้หรือเขายังทนได้นี่ก็ยังไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าหลบไม่ได้นี่โอ้โหปัญหาเกิด
Thirty seconds left in the second round.
เหลือไม่ถึงสามสิบวินาที บวกหมัดกันไม่โดน โอ้ศอกกลับครับรถถัง คาเลตทีบทีบเจอศอก ฮุกไม่โดน อ่าอย่าอย่าผลีผลามแบบนั้นครับ แม่ฝ่ายล่าง <laughs> โอ้โห มาถึงยกที่สามยกสุดท้ายครับ ขอเสียงเชียร์หน่อยครับรถถังบอก รถถังเตะพับในคาเลตต่อย รถถังต่อยไม่โดนคาเลตแหมรอจังหวะบวกโอ้โหคว้างทั้งไหล่ครับไม่โดน คาเลตก็รอจังหวะสองครับ อืมกระโดดเข่าลอย เอาอะไรก็ทิ้งตัวอะไรก็ทิ้งตัว ดูไม่ยอมเข้ามุมรถถัง ขอเสียงหน่อยครับโดนเตือนแล้วครับโดนหักเงินด้วยนะฮะเอาแต่ทิ้งตัวครับ โดนแจกใบเหลืองนะฮะ
Go!
Okay, next, next, red card, red card.
เดินเข้าหาก็เล่นเดินทื่อๆอย่างเงี้ยครับเตะพับใน คือใจมันถอดใจไปเองครับคาเลต เตะเอาจะถีบหน้า
Go, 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 go!
แกไม่เอาอะไรเลยครับ กลัวอย่างเดียวบวกรถถังลุยใส่ท้าดวลหมัดต่อยกระชากคอมาตีเข่า บิดเหรอบิดหนีเหรอตี รถถังหาเหลี่ยมแทงตรงๆนี่แหละครับ เข้ากอดไว้คาเลตรัดเลยเต็มเต็มเลยครับไม่ยอมปล่อยครับ หนีอย่างเดียวจะต่อยจะตีหัวเข้าบ้านรถถังเตะ คาเลตฝืนเตะ จะต่อยรถถังเตะต้นขา รถถังตามมาฮุกไม่โดน เอากะหมัดเดียวครับรถถังฮุก คาเลตสวนกลับมาแลกกัน อ้าวไม่มีแรงครับ คาเลตเตะติดการ์ด ต่อยก็ติดการ์ด รถถังเดินเข้ามา โอ้โหไม่โดนครับฮุก โอ้ต่อย ไม่โดนในกำแพงแทบพังครับ ใช้แรงเยอะมาก ฮุก
Thirty seconds left in the final round.
หมุนตบไม่โดน ถีบไว้ครับคาเลตรถถังขอขอขอชุดเดียวครับ ตัดขาล้มทั้งยืน สิบวินาทีสุดท้ายครับ น่ะประสานแข้ง ถีบเหรอจะต่อย ก็ ยังให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกันนะครับ รถถังก็อายุน้อยกว่าครับ เป็นภาพที่งดงามนะครับ